นิมิตอะของนิมิตอะยังไม่ได้นิมิตเลย
ใช่มาดู พรุ่งนี้เจอโบโดกลิมใช่ไหมเล่นบ้านใครผมยังไม่ได้ดูโปรแกรมเลย
ใช่ๆ
บูโดกิมจะเล่นบ้านแมนยูดิ
เล่นบ้านแมนยูนะพรุ่งนี้นะอ่ะแมนยูว่าไงหลังจากที่สามารถเก็บ3แต้มแรกได้แล้วตอนนี้สถานการณ์ก็ขึ้นไปอยู่โซนบนของตารางในศึกยูโรปาลีกได้เป็นที่เรียบร้อยพรุ่งนี้จะมี3แต้มไม่ชื่นใจไหมในการเป็น1ใน8ทีมที่ไม่ต้องเล่นรอบเพลย์ออฟเป็นไงเจอโบโดกลิมคุณแนส
บ้านแมนยู
ผมมีข้อมูลชุดหนึ่งนะครับแล้วผมจะบอกว่าถ้าเกมนี้แมนเต็ดไม่ชนะโบโดกลิมเนี่ย
ไม่ได้ผม
ผม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยผมไม่ได้เจิมสุดสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลนอร์เวย์ทิปเปลีเกน โบโดกลิมเนี่ย มีแต้มนำบรานอันดับ2อยู่คะแนนเดียว และจะเปิดบ้านเจอลิวสตอมในเกมสุดท้าย
เพื่อมา
นั่นแปลว่าสุดสัปดาห์นี้
ผมก็โฟกัสในลีกใช่ไหม
โบโดกลิมต้องชนะลิวสตอมสถานเดียวเพื่อคว้าแชมป์นอร์เวย์ทิปเปลีเกนหรือว่าเอลิซีเรียน
ครับ
ผมถามว่าระหว่างการเยือนแมนยูไนเต็ดแล้วก็เอาแต้มให้ได้เพื่อลุ้นการไปเล่นเพย์ออฟหรือจะคว้าแชมป์ยูโรป้าอะไรก็แล้วแต่ กับการชนะอีกเกมเพื่อคว้าแชมป์ลีกในประเทศเนี่ย ถามพี่โฟนถามอาร์มว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน
จะได้โควต้า
ผมไม่ได้บอกว่าโบโดกลิมจะทิ้งเกมเจอแมนยูไนเต็ดนะเพราะการเจอแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสสำคัญของพวกเขาอย่างน้อยคือมีแสงแน่ๆ คนจะได้รู้จักชื่อเขา รู้จักนักเตะของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าใครได้ไปดูก็พอจะมีนักเตะที่พอ เล่นได้บ้างเงี้ย นะครับอย่างที่ผมชอบคือเบอร์23อ่ะยืมตัวจากแฟรงก์เฟิร์ตมาแยนสปีเตอร์เฮาเก้อ่ะ ตัวริมเส้นด้านซ้ายซึ่งไม่รู้พรุ่งนี้จะเล่นดีหรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูโบโดกลิมเล่นมาก่อนอันเนี้ย ก็โอเคอยู่ ผมว่าน่าจะมีการ rotation นะครับแล้วตามหน้าเสือเนี่ยแมนยูไนเต็ดต้องชนะคือเกมเนี้ยมันจะยิ่งกว่าเกมเจออิปสวิชคือถ้าอโมริมพาชนะโบโดกลิมไม่ได้เนี่ยกระแสวิจารณ์ มันยิ่งกว่าอิปสวิชผมให้ 3-4 เท่าเลยคือคุณต้องชนะเกมนี้
พี่อโมริมเอามาแน่เลย <laughs>
จริงถ้าไม่ชนะโบโดกลิมนั่นหนักแน่ นะครับบวกกับโบโดกลิมเนี่ยที่ผมบอก
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในยุคนี้ผมบอกแค่นี้แหละ
มันมีเกมลีกนัดตัดสินแชมป์รออยู่สุดสัปดาห์
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าต้องชนะจะชนะแบบไหนก็ได้ชนะสวยไม่สวยไม่รู้ แต่ต้องชนะและข้อสุดท้ายก็คือ
แต่ต้องชนะ
แมนยูไนเต็ดเนี่ยเสมอมาเยอะแล้วในยุคเทนฮากครับ คือถ้าคุณจะไป 1-8 ซึ่งทำให้คุณไม่ต้องไปเตะ2นัดรอบเพลย์ออฟเนี่ย คุณต้องชนะนัดที่เหลือให้หมดแล้วจะไปเจอเซลโอบูคาเรสเจอเรนเจอร์เจออะไรก็แล้วแต่คุณต้องชนะที่เหลือแล้ว คุณห้ามหลุดอีกแล้วเพราะว่าเทนฮากพาเสมอไป3เกมแรกแล้วครับเข้าใจว่า3เกมแรกยากก็ใช่ไงไอ้ที่เหลือเนี่ยคุณก็ต้องห้ามพลาดแล้วต้องชนะเท่า
ที่เหลือมันง่าย
ที่เหลือให้ได้มากที่สุด
ง่ายหมดแล้วผมว่าชนะ บูโดกิมอ่ะ
ชนะสวยไหม
ตกลงอ่านว่าอะไรวะบูโดกิมหรือบูโดกิมบูโดกิม
โบโดกลิมโบโดกลิมโบโดกลิม
โบโดกลิมโบโดกลิม
บูโดกริมอ่ะบูโดกริม ผมว่าชนะได้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าชนะแบบตะกุกตะกักหรือชนะเบียดเอ้ย
นี่แหละ ฝึก
มันแม่งเหมือนกันนี่หว่าหรือชนะขาดอะไรแบบเนี้ยนะ
ฝึกไว้พวกเรา อันนี้คือยูโรป้านะ เกิดจากพลัดจับผลูปีหน้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ย มึงอ่านชื่อทีมยากขึ้นอีกคราวเนี้ย
มันจะมี ชื่อแปลกกว่านี้อีกนะอะไรเงี้ย
นี่แชมป์นี่ว่าที่นี่จ่าฝูงลีกนอร์เวย์นะเว้ย โบโดกลิมเนี่ย
ผมว่าชนะได้แต่แบบไม่รู้เหมือนกันว่าชนะเยอะไม่เยอะอ่ะ ผมก็เอาใจช่วยฮอยลุนเหมือนเดิม นักฟุตบอลในยุคนี้ที่ผมรักที่สุดนะลาสมุดบุตรแห่งอาร์มฮอยลุน หลังจากที่ผมใส่เสื้อหมายเลข9นะครับแล้วผมทำประตูได้ในรอบชิง ถึงแม้ว่าจะจบลงด้วยการเป็นรองแชมป์ในวันนั้นนะครับแต่ผมก็มีความสุขที่พ่อวรลบได้ชูถ้วย ก็ ผมก็รู้สึกว่าแบบ น้องผมน่าจะทำประตูได้ในวันนั้นด้วยนะฮอยลุนน่ะก็ คือถ้าเกิดยิงได้ก็ผมน่าจะหลั่นล้าน่าดูหลังเกมอะไรเงี้ยผมก็จะคิดมุกอะไรไว้เต็มเลย ผมจะได้แบบเฟดๆแรชฟอร์ดแม่งออกไปสักทีหน้าเป้าเนี่ยกูเบื่อมาก นะก็เอาเป็นว่าฮอยลุนเนี่ยแหละจะเป็นฮีโร่ของเราในวันนั้น ยิง2เม็ด ฮอยลุนเหมาคนเดียวเลย2เม็ดแล้วก็อีกลูกนึงคืออาจารย์ดู เนี่ยผมว่าน่าจะ ได้ลงสนามแต่ไม่รู้ตัวจริงตัวสำรองนะแต่อาจารย์ดูมีสกอร์ครับ อาจารย์ดูมีสกอร์จากการยิงจุดโทษฮะคือแมนยูเนี่ยจะได้จุดโทษ แล้วก็ให้อาจารย์ดูบูโน่ไงเอาบอลถือบอลไปให้อ่ะเอาไป แล้วก็อาจารย์แกยิงเรียกความมั่นใจคิดว่าแมนยูชนะ 3-0 ครับ สำหรับบูโดกิมฮอยลุน2อาจารย์ดู1
ก็เกมเจอโบโดกลิมไม่มีปัญหาแมนยูชนะอะไรผมว่าก็เดี๋ยวน่าจะคืนฟอร์มได้ แล้วก็น่าจะได้ทำคลิปชมรูเบนอโมริมกันแล้วครับในเกมเจอกับโบโดกลิมนะผมว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกสำหรับ แมนยูไนเต็ดนะครับเพราะดูจากฟอร์มช่วงหลังโบโดกลิมนี่ก็ฟอร์มแม่งโอ้โห จากที่แนทบอกว่ามันมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ใช่ไหมแต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังมันนี่ก็ออกทะเลออกไปอ่าวตังเกียมากเลยนะ5เกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวครับไม่น่ามีปัญหาแมนยูผมว่าจะชนะแบบสวยๆเลยแหละในการเจอโบโดกลิมนะครับ3ลูกผมว่ายิงถึง
ครับ
ผมว่าได้อยู่3 ลูกเจอโบโดกลิม
มีใครยิงบ้างมีใครยิงบ้างพี่ขอนิมิตหน่อย
ยังนึกไม่ออกว่ะเพราะว่าแผนของอโมริมนี่คือมันยังบอกไม่ได้ว่าใครจะลงเล่นบ้างนิมิตมันอาจจะยังไม่ชัดนะครับอันนี้ขออภัยแล้วกันเพราะว่าระบบอะไรต่างๆมันบอกไม่ได้แต่ว่า
ครับ แต่ก็ชนะ
คือ คิดว่าคาเซมิโร่น่าจะยิงไกลสักลูกหนึ่งครับในการเจอโบโดกลิมนะคาเซมิโร่แต่ว่าที่เหลือแบบมันเลือนลางจริงเพราะว่ามันยังไม่นิ่งแผนของอโมริมนะ
ครับแผนยังไม่นิ่งนะ